ราชวงศ์ฮั่นอันกว้างใหญ่นี้ข้าเองก็อยากช่วงชิงมาครอบครอง ออกทวนไร้เหมยออกทวนปานมังกร
หนึ่งโจมตีโดน เกิดใหม่จากกองไฟ
นงรามงามตา
รับของหนักของข้า ทั้งหมดคือของข้า
บุกเลย
จงแหกเผา
หยิบโล่ขึ้นมา ข้าสามารถปกครองทั้งโลกนี้ได้
หนึ่งโจมตีโดน ทหารสู่เส้นทางแห่งอันตราย
นงรามงามตา
รับของหนักของข้า ทั้งหมดคือของข้า
โจมตีทั้งกองทัพ เข้าเป้าในทุกดอก
พวกเขาจะกลายเป็นวิญญาณภายใต้ดาบของข้า
หนึ่งโจมตีโดน ทหารคือเส้นทางแห่งอันตราย
หนึ่งดาบถึงชีวิต
หญิงงามล่มเมือง
แข็งแกร่งยากทำลาย
รับพรหนักของข้า
หนึ่งธนูปราบสามทัพ
ทั้งหมดคือของข้า
กราดยิงบุกต่อเนื่อง โจมตีทั้งกองทัพ
ปกป้องเวยก๊กออกศึกห้าวหาญ หนึ่งโจมตีโดน ทหารคือเส้นทางแห่งอันตราย
นงรามงามตา
รับพรหนักของข้า นนเผาสังหาร
บุกเลย
ธนูเหมือนฝน
ออกทวนไร้เหมยออกทวนปานมังกร
หนึ่งโจมตีโดน ทหารคือเส้นทางแห่งอันตราย
นงรามงามตา
เตรียมตัวตายซะ
นนเผาสังหาร
โจมตีทั้งกองทัพ การเดินทัพอย่างมั่นคงเป็นพื้นฐานของชัยชนะ
หนึ่งโจมตีโดน เกิดใหม่จากกองไฟ
รับกระบวนท่าซะ
นงรามงามตา
ตายซะเถอะ
เตรียมตัวตายซะ
ชนะในทุกศึก นนเผาสังหาร กระทิงพุ่งชน
บุกเลย
ตำราย่อมซ่อนเรือนทองไว้
หนึ่งโจมตีโดน
ทหารคือเส้นทางแห่งอันตราย
นงรามงามตา
รับค้อนหนักของข้า นนเผาสังหาร
บุกเลย
ปกครองหมื่นสมัย
แม่ทัพของทัพศัตรูถูกลูกธนูของข้าแล้ว
หนึ่งโจมตีโดน
ทหารคือเส้นทางแห่งอันตราย
หญิงงามล่มเมือง
เตรียมตัวตายซะ
นนเผาสังหาร
บุกเลย
ลูกธนูไม่พลาดเป้า
หากจำเป็นจริงๆ ข้าพร้อมสละชีวิตของข้าเพื่อปกป้องใต้เท้า
หนึ่งโจมตีโดน
เกิดใหม่จากกองไฟ
กล้าหาญฉกาจ
หญิงงามล่มเมือง
ฟันแทงไม่เข้า
รับค้อนหนักของข้า
เกิดใหม่จากกองไฟ
ทั้งหมดคือของข้า
เทพขวางเทพต้องตาย
โจมตีทั้งกองทัพ ข้ามีม้าเซ็กเทาและง้าวกรีดนภาใต้ล่าใครกล้าขัดข้า
หนึ่งโจมตีโดน
เกิดใหม่จากกองไฟ สู้ดังหมีพยัคฆ์
นงรามงามตา
โจมตีทั้งกองทัพ เตรียมตัวตายซะ ฟันแทงไม่เข้า
ทั้งหมดคือของข้า
ทำลายล้างทุกสิ่ง บุกเลย คอยดูเงากรีดนภาของข้า